เราช่วยโลกคราวนี้เรียกว่าเราช่วยเต็มกำลังความสามารถของเราเราได้เรียนพี่น้องหลายทราบด้วยความสัตย์ความจริงของเรา เวลาเราฆ่ากิเลสก็จะถึงขั้นจะสลบสลายก็มีอยู่ในป่าในเขาอย่าว่าแต่สลบสลายเลยนู่นนะเอาตายก็ตายนู่นเห็นไหม มันไม่ได้กลัวเลย เราไม่เคยสลบ แต่ว่าถึงขั้นตายเราตายได้ด้วยความพลีชีพทันทีเลย ไม่มีเสียดายเพื่อทำเท่านั้นนั่นเห็นไหมล่ะ เราเพื่อทำนี่เหนือหัวใจเราเหนือชีวิตของเราเอาตายตายไปเลยนั่น เราก็ได้ทำมาแล้วได้เรียนให้พี่น้องหลายทราบคำพูดเหล่านี้ออกจากความสัตย์ความจริงที่เราทำ นั้นเราก็เคยพูดให้ฟังไม่ใช่หรือไปบางแห่ง แล้วเขาแตกบ้านออกมาดูเรา อย่างไรมาดูมาอะไรแล้ว อ๋อผู้ใหญ่บ้านตีเกาะประชุมกัน ว่างั้นนะประชุมกันแล้วมีอะไร มาประชุมกันแล้วนะเนี่ยพวกเราทั้งหลายเคยเห็นไหม ตั้งแต่ตั้งบ้านมานี่นะ เราไม่เคยเห็นพระที่ เป็นอย่างนี้เลย คือ นี่ตั้งแต่มาอยู่กับเรานี่ ไม่ทราบว่าฉันจะหันหรือไม่ฉันจะหัน นานๆด้อมๆมาทีหนึ่งหายเงียบหายเงียบอยู่อย่างนี้เป็นประจำตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เราไม่เคยเห็นว่างั้นนะ นี่ก็อดหลายวันแล้วนี่ ไม่ทราบตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นี่ท่านไม่ตายแล้วเหรือว่างั้นนะ พวกเรากินวันละสามมื้อสี่มื้อยังทะเลาะกันได้วะ นี่ท่านกี่วันท่านถึงฉันท่านยังอยู่ได้เป็นยังไงพิจารณาเราเคยเห็นไหมว่าถามอยู่บ้านก็บอกไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นไปดูที่วันพรุ่งนี้ไปดูนะว่างั้นเรื่องราว เขาก็มาจริงๆเรามาอย่างผู้ใหญ่บ้าน แต่ไปนี่เขามีข้อแม้อันหนึ่งเขาบอกไปให้ระวังหน่อยนะเรา พระองค์นี้ไม่ใช่พระธรรมดาเขาว่าพระธรรมไม่ใช่พระธรรมดาคือเขาอยากจะพูดชั้นฟ้าเนี่ยนะแต่เป็นมหา แล้วไประวังนะเดี๋ยวท่านจะตีหน้าผากก่อนนะว่า ให้ระวังนะพระองค์นี้เป็นมหานะว่างั้นเข้าไปก็หลั่งไหลออกมา เวลามาถามเขาแล้วเขาก็ เล่าเรื่องให้ฟังอย่างนี้ แล้วก็บอกแล้วการอดข้าวเราไม่ได้อดเพื่อฆ่าเราให้ตายเราจะอดฆ่ากิเลสโดยอาศัยการอดข้าวเป็นเครื่องสนับสนุนฆ่ากิเลสเราบอกงั้น เราไม่ได้อดเพื่อจะฆ่าเรา แล้วเขาบอกว่าถ้าท่านไม่ตายท่านไม่โมโหโทโสอยู่หรือเขาถามเขาเวลามาก็ถามถึงเรื่องตายเขาก็เห็นอยู่นั้นแล้ว ถ้าไม่โมโหโสเลยแล้วเป็นยังไงโมโหโสไหมเอ๊ะท่านเห็นท่านยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่นี่กันว่า โอ้ก็ไม่ได้อดเพื่อจะโมโหโทโสหน้าเบิ้งเนี่ยวะก็พูดง่ายๆเนี่ยพอจากนั้นมิสระหรือมิสระไล่แตกคือเลยกลับ นั่นแหละถึงบางครั้งเจ้าของจะเรียกว่าเจ้าของไม่รู้ตัวจะเป็นจะตายก็อาจพูดได้เขาจึงเลยมาดู <coughs> ถึงอย่างนั้นก็มีท่านทั้งหลายได้ยินไหมนี่มาโกหกท่านทั้งหลายเหรอพิจารณาเนี่ยถึงขั้นจนเขาแตกบ้านมาดูก็มี เป็นบางไปที่อื่นมันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันการทำของเรานะแต่เขาไม่ประชุมเราก็บอกไม่ประชุม <laughs> เขาไม่แตกบ้านมาดูก็บอกไม่แตกแต่ที่นั่นมีแล้วก็บอกว่ามี นี่ละการ <coughs> ทำความภาคเพียรของเราเราเด็ดจริงๆบอกกง ว่านิสัยนี่รู้สึกจะผิดแปลกจากนิสัยทั้งหลายอยู่มากเหมือนกันนะ <coughs> ถ้าว่าอะไรลงไปแล้วขาดสะบั้นเลยขาดสะบั้นเลยพิจารณาทุกอย่างถ้าลงไม่ลงยังไม่ลงตัวยังไม่นั่นนะยังรออยู่ปากคอกหรือรอล้อมอยู่นี่ดูเหตุผลจนกระทั่งลงถึงแล้วตอนนั้น เจ้าของก็ถอนไม่ขึ้นถ้าลงได้ลงแล้วนะ ถ้าเหตุผลไม่เหนือนี่จะถอนไม่ได้เลย คนอื่นก็ถอนไม่ได้จะว่าเจ้าของ <coughs> ถ้าเหตุผลเหนือนี่แล้วเจ้าของถอนได้คนอื่นถอนได้เอาแก้ไขใหม่ได้เลย ถ้ายังเหนืออยู่แล้วอย่ามาถอนตายก็ตายกับนี่เลยโน่นเป็นอย่างนั้นนะ <coughs> เราได้อุตส่าห์พยายามประกอบความภาคเพียร ที่มันลำบากมากก็คือ <coughs> ปฏิปทาของเราเนี่ยมันปฏิปทาของ คนอาภัพวาสนาถ้าปฏิบัติไปอย่างครูบาอาจารย์ทั้งหลายนี้จิตใจรู้สึกมันไม่ได้ภูมิใจนะ ธาตุขันธ์ อีหมีพีหมา แต่จิตใจมัน ไม่ได้สง่างามเลยนี่แหละทีนี้พออดอาหารมามากร่างกายจนจะก้าวขาไม่ออกไม่ว่ายืนว่าเดินว่านั่งว่านอนความเมื่อยความเพลียความทุกข์อย่างมันก็มีในธาตุขันธ์แต่มันไม่ใหญ่ยิ่งกว่าใจกับธรรม นั่นแหละที่มันทับกันได้นะเข้าใจไหมส่วนจะเป็นจะตายมันยังบืนไปได้ เพราะอำนาจของกำลังใจที่มุ่งต่ออรรถธรรมอย่างยิ่งเนี่ยมันเหนืออันนี้มันก็เหยียบอันนี้ไปได้นั่นแหละ นี่เราทำมาเป็นประจำนะ เมื่อออกจากครูบาอาจารย์ไปแล้วจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้แหละ <coughs> ถ้าอยู่ครูบาอาจารย์ก็เพื่อนฝูงพระเณรมีมาก ประกอบกับว่าเราต้องเป็นผู้ดูแลอยู่อย่างลึกลับฉากหลังฉากหลังพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านอยู่สบาย พระเณรทั้งหลายมานี่ไม่ได้ขันตีนิมนต์ท่านมานี่มาเองมาเองจะไม่ให้ท่านหนักใจรำคาญใจทำไม เมื่อยังพ่อดัดแปลงแก้ไขกันอยู่ทีนี้เราก็อยู่ฉากหลังต้องคอยแนะคอยเตือน <coughs> อยู่ตลอดตาที่สอดส่องตลอดนี่พูดตามคำสั่งความจริงแล้วพระเณรตัวเรามามากตลอดนะแล้วอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์เป็นองค์ที่หนึ่งที่กลัวมาก นะมี แล้วแต่ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ว่าอะไรผู้ที่ไม่กลัวเนี่ยแต่ว่ากลัวรองท่านลงมาผู้ที่รองท่านลงมานี่แหละมันสำคัญนะเดี๋ยวจี้นั้นเดี๋ยวจี้ตรงนี้อย่างนั้นนะ ตาต้องดีทุกสิ่งทุกอย่างให้รอบคอบขอบคิดเพื่อความสวยงามน่าดูน่าชม เวลา พ่อแม่ครูบาอาจารย์สัมผัสสัมพันธ์ก็มาทางตาทางหูก็ให้เป็นที่ชื่นชม เราก็พยายามเต็มกำลัง อย่างนี้แล้ว เรา <coughs> ฉันทุกวันนะ นี่หลวงผือนี่ไม่เคยเว้นละฉันทุกวันแต่ไม่ให้อิ่ม <laughs> เอาขนาด 60% เป็นประจำประจำอย่างนั้น 60% พอภาวนาได้สะดวกสบายถ้าจะเอาให้หนักกว่านั้นเพื่อจะทุ่มความเพียรนี่งานของเราก็มากนี่เราจึงแบ่งเพื่อทางนู้นแบ่งเพื่อทางนี้ฉันอย่างนั้นเพียงประมาณ 60% อยู่นั้นเป็นเสมอไปเลยใช่ไหมไม่ให้มีอิ่ม ให้อยู่อย่างนั้นพอภาวนาสะดวกสบายสะดวกสบายเพราะมัน จะ ทุ่มลงเต็มเหนียวไม่ได้มันเกี่ยวกับงานการ ที่เราอดนั้นมันทุ่มเลยนั่น ทุ่มเลยทุ่มเลยไม่มีข้อยกเว้นอะไร นี่แหละที่เราอยู่กับครูบาอาจารย์ เราก็ฉันอย่างนั้นแหละฉันอยู่ประจำแต่พอออกไปแล้วมันเป็นอีกอย่างหนึ่งมันหนักเป็นของมันเองนะ พอก้าวออกจากวัดปั๊บนี่เหมือนเดินโยกมไปเลย ไม่มีคำว่าเวลาไปจากนี่ไปโน่นไปนี่เสียเวลาไม่มี เดินจงกรมตลอดไปถึงที่ดึกดื่นบางทีค่ำมืดเมื่อไรก็ไปถึงบ้านเขาจนได้นั่นแหละมันมีทางพอไปได้นะบางแห่งมืด บุกไปมันไม่ถึงบ้านเขาก็ไป อย่างนี้เดินจงกรมไปตลอดสติ พิจารณาตลอดเรียกว่าทำความเพียรไปนี่เราไปคนเดียว ไม่เป็นน้ำไหลบ่านะมันพุ่งพุ่งเลยทีนี้เราจะว่าความเพียรเรา มีน้อยมีอะไรอย่างนี้ไม่มี เรียกว่าเป็นความเพียรไปตลอดอย่างนั้นเลยนี่ละ ที่มันหนักมันหนัก คือเพราะอดอาหาร การอดอาหารนี่ลำบากทางส่วนร่างกายมากนะ แต่ที่มันจะไปหนุนกันทางด้านจิตใจพออดอาหารไปหลายวันเท่าไหร่จิตใจยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นไม่เป็นอย่างนั้นนะ จนเจ้าของจะก้าวขาไม่ออกจิตใจมันยิ่งเหมือนจะเหาะเหินเดินฟ้านี่แหละมันทะเลาะกันตรงนี้แหละ ร่างกายก็ถกเถียงมันจะตายแล้วนี่จะอดไปอะไรนั่งหนาเนี่ยแต่ทางนี้ก็ ทางหนึ่งก็เป็นผู้พิพากษาก็เราเองผู้พิพากษาเองเราจะทำไงวะทางจิตก็ถ้าหากว่า อดไม่อดอาหารการภาวนามก็ไม่ดีว่างั้นถ้าอดอาหารทางธาตุสังขารก็จะตายจะทำไง ตัดสินให้ว่าอดบ้างอิ่มบ้างละดีแน่ ไปนั่นเนี่ยเป็นอย่างนั้น ตลอดมาเพราะจิตนี้มันมุ่งอย่างสุดขีดเลยไม่มีลดหย่อนผ่อนผันร่างกายสังขารมันจะอ่อนเพลียเพลียแรงขนาดไหนก็ตามแต่จิตมันไม่ได้อ่อนอยู่ที่มันสำคัญที่เราจึงได้กล้าพูดว่ากำลังใจนะสำคัญนะว่า คนเราอะไรก็ตามถ้าเป็นกำลังใจไม่ว่าดีว่าชั่วขาดสะบั้นไปด้วยกัน ถ้าลงกำลังใจเต็มที่นี้ทางชั่วก็ขาดสะบั้นกำลังใจเต็มที่ทางดีก็ กิเลสหรือความชั่วขาดสะบั้นเหมือนกันเราได้ทำได้เป็นข้อทดสอบมาแล้วจากตัวของเราผู้ดำเนินงานเอง นี่ก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยเรื่อยมาเรื่อยมา ความภาคความเพียรก็มาอยู่ไม่ถอยการทรมานทางร่างกายมันก็เป็นคู่เคียงกันไปถ้าให้ร่างกาย กินอิ่มนอนอิ่มสบายสบายจิตใจก็รู้สึกว่ามันอ่อนๆอ้วนอย่างเดียวมันจะหมอบนั่น แล้วต้อง ฟิตกันขึ้นเรื่อยฟิตกันขึ้นเรื่อยแล้วเอง ทางด้านจิตใจก็ได้ถูกการบำรุงรักษาหนุนตลอดก็ต้องขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อย เห็นประจักษ์ในจิต เรื่องความทุกข์ในทางความเพียรนี่มันเป็นขั้นเป็นตอน ความทุกข์ในการถูไถที่ยังไม่ได้หลักได้เกณฑ์นี่ทุกข์มากแบบหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะกิเลส มันมีกำลังมากความเพียรเราโผล่หน้ามาแล้วมันตี หัวพับไปเลยหัวพับไปเลยที่เราเรียกว่าหงายหมาหงายหมาคือไม่ไปท่าสู้มันไม่ได้เลย มีเวลากิเลสมันมีกำลังมากเพราะเราคนเดียวเราดูเราอยู่ฟัดกันอยู่ตลอด ทีนี้เมื่อมาอยู่ไม่ถอยกิเลสก็ค่อยอ่อนลงธรรมก็ค่อยปรากฏขึ้นมาปรากฏขึ้นมาธรรมปรากฏขึ้นมามันก็เหยียบกิเลสลงไปกิเลสค่อยอ่อนลงอ่อนลง สุดท้ายจิตใจที่ดิ้นที่ดีดด้วยอำนาจของกิเลสก็ค่อยสงบตัวลงสงบตัวลงนั่นเห็นชัดๆอันนี้มันก็มีแก่ใจดีดขึ้นเรื่อยดิ้นขึ้นเรื่อยเอาเรื่อยเลยจนมีความสงบแน่วเลยนี่ที่เรียกว่าสมาธิ สมาธิเต็มภูมินั่น สมาธิธรรมดามีสมาธิเต็มภูมิมี มันเห็นประจักษ์ จะสามเดือนโลกธาตุมาค้านไม่มีสนใจฟังเลยอยู่ประจักษ์กับตัวเองพอนั่นแหละ ที่เจ้าตรัสรู้ขึ้นมาเป็นสันทิฏฐิโกเท่านั้นพอแล้ว ไม่ต้องหาใครมาเป็นพยาน นี่เรื่องเราพูดเพียงขั้นสมาธิขั้นใดมันก็รู้ประจักษ์ประจักษ์ จนถึงขั้นสมาธิเต็มภูมิเรียกว่าน้ำเต็มแก้วจะให้ขยับขึ้นไปกว่านั้นไม่ได้ มีเท่านั้นเต็มภูมิ มี สมาธิก็ยังเต็มภูมิ นี่พอก้าวทางด้านปัญญา สมาธิเมื่อมีความสงบแล้วเรียกว่าจิตใจนี้อิ่มตัวเข้าใจไหม ใจที่ไม่มีสมาธิไม่มีความสงบนี้ใจหิวโหยโรยแรงดีดดิ้นอยู่ตลอดอยากเห็นอยากรู้อยากได้ยินได้ฟังอยากทุกอย่างรอบตัวนี่คือกิเลสตัวสมุทัยหนุนให้อยาก ที่จิตเมื่อมันหิวโหยต่ออารมณ์อยู่จะบังคับให้มันพิจารณาทางด้านปัญญาได้ยังไงมันก็ไปตามอารมณ์ไปหมดแล้วสิ นี่ทีนี้เวลาเราบังคับจิตเข้าจนกระทั่งมีความสงบร่มเย็นจิตอิ่มอารมณ์ไม่อยากไม่ยุ่งทีนี้เอาพาจิตที่มีความสงบมากน้อยตามขั้นของสมาธินี้แหละออกพิจารณาทางด้านปัญญา มันก็ตั้งหน้าตั้งตาทำพิจารณาปัญญาด้านปัญญาให้เป็นลำดับลำดา นี่ละที่ท่านแสดงไว้ใครจะเกินศาสดาองค์เอกวะ พอจิตอิ่มอารมณ์พิจารณาทางด้านปัญญามันก็ไม่ทะเลถลายไปหาอารมณ์ที่กำลังหิวโหยแต่ก่อนนะเพราะมันอิ่มอารมณ์แล้วมันหมุนไปทางปัญญาขั้นไหนมันก็ไปตามปัญญา นี้ออกทางด้านปัญญานี่มันไม่ได้เหมือนสมาธินะ ความสุขความละเอียดละออความแยบคายนี่โอ้เป็นคนละโลกนะ เวลามันไม่มีปัญญามันก็ติดสมาธิปันหนึ่งว่า นิพนี่แหละคือนิพพานเป็นแล้วนั่นเราเป็นแล้ว จิตมันแน่วอยู่นั่นก็เลยชี้ลงมานี่แหละคือนิพพานอยู่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละย้ำลงไป แล้วเวลา ถูกพ่อแม่อาจารย์ขนาบนี่ออกจากสมาธิออกมาทางด้านปัญญา ทีนี้ปัญญาเลย สมาธิเลยกลาย เป็น หมูนอนเถียงซะแล้ว อันนั้นมันละเอียดละออมันแยบคายกระจายออกกระจายออกสิ่งที่ไม่เคยรู้รู้สิ่งไม่เคยเห็นเห็นเนี่ยเรื่องการภาวนาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยในวงพุทธศาสนาเรานะ ทานศีลเป็นอันหนึ่งนะ เรื่องภาวนาเป็นรากแก้วอันสำคัญมากที่จะรื้อฟื้นจิตใจขึ้นมาให้เห็นในสิ่งต่างๆและเพิ่มพูนความดีงามที่เราเคยทำมาแต่ก่อนเช่นการให้ทานหนักแน่นขึ้นโดยลำดับการรักษาศีลหนักแน่นขึ้นหนักแน่นขึ้นไปโดยลำดับเพราะการภาวนาเป็นหลักใจอันส่องทะลุอยู่ตลอดเวลาคอยเตือนคอยเตือนหนุนตลอดความดีทั้งหลายมันก็หนุนขึ้นเรื่อยๆนี่เพราะอำนาจแห่งการภาวนา นี่เราพูดถึงเรื่องภาวนาทีนี้มาวกถึงเรื่อง เขาถึงขั้นปัญญาอย่างที่ว่าเข้าถึงขั้นปัญญาไม่ได้เหมือนอะไรนะ มันเป็นกับผู้เป็นนั่นแหละมันถึงชัดเจนแล้วไม่ต้องไปสนใจถามใครมาเป็นพยานนะสันทิฏฐิโกสันทิฏฐิโกรู้เองเห็นเองจากการปฏิบัติตัวเอง ทางด้านปัญญาขั้นใดขั้นใดภูมิใดมันจะรู้ของมันเรื่อยสิ่งไม่เคยรู้ก็เห็นเกิดมานี่ไม่เคยรู้ก็เห็นมันเห็นมันรู้จะให้ว่าไงแล้วยอมรับซะด้วยสิ นี่ทางด้านปัญญา ออกจากภาวนานะ ภาวนาก็เป็นสมถะ สมาธิ สมาธิธรรม สมถะธรรมสมาธิธรรม ปัญญาธรรมจากนั้นก็ขึ้นวิมุตติธรรมได้ละทีนี้ พิจารณากระจายออกไปออกจากภาวนาเท่านั้นนะที่พูดเหล่านี้นะหลักของพุทธศาสนาจึงอยู่ที่ภาวนาไม่อยู่ที่อื่นที่ใดเลย ตรงนั้นเป็นจุดสำคัญหนุนออกมาทุกด้านทุกทางถ้าทางด้านจิตภาวนามีหลักมีเกณฑ์แล้วไม่ว่าทางทานทางศีลความดีทุกด้านทุกทางมันจะหนุนไปด้วยความจงใจจงใจนะ ไม่ได้ทำธรรมดานะธรรมดาเป็นขนบเป็นประเพณีก็มีนะเช่นเราเป็นชาวพุทธเคยทำบุญให้ทานอะไรรักษาศีลกับไปธรรมดาแต่จิตไม่ได้หนักแน่นเข้าใจไหมนี่พูดถึงว่าจิตไม่หนักแน่นเหมือนผู้ที่มีภาวนามีหลักใจภายในภาวนาเข้าใจไหมผู้นี้หนักแน่นทุกอย่าง หนักแน่นไปโดยลำดับลำดา มันเป็นเครื่องหนุนในบทกิริยาที่ทำอะไรเป็นไปด้วยความจงใจจงใจหนุนแน่นไปเรื่อยเรื่อยนี่ภาวนาให้ท่านทั้งหลายก็ทราบเสียว่าการภาวนาเป็นยังไงนี่ถอดออกมาจากหัวใจมาพูดนะนี่นะมาโกหกท่านทั้งหลายเมื่อไหร่วะ ในเวลามันออกทางด้านภาวนาขจ่างอย่างที่ว่านะฟ้าจนทะลุพุ่งเลยแล้วอันนี้มองที่ไหนจะไปมองที่ไหนมันจ้ารอบตัวอยู่แล้วนี่จะไปหันหน้าหันหลังมองนั้นมองนี่ไม่จำเป็น จิตไม่มีหน้ามีหลังสว่างจ้าครอบโลกธาตุเท่านั้นพอนั่นแหละใครรู้ใครเองไม่เคยถามกันละ บรรดาท่านผู้รู้ทั้งหลายปัจจันเวตุโบวิญญูหิ ท่านผู้รู้ทั้งหลายจะรู้จำเพาะตนคือผู้ไม่ปฏิบัติไม่รู้ ปฏิบัติแต่ไม่ถึงขั้นที่รู้นี้ก็ไม่รู้เมื่อถึงขั้นรู้แล้วปิดไม่อยู่รู้ด้วยกันเพราะธรรมนี้เป็นธรรมเปิดเผยอากาลิโกเปิดอยู่ตลอดเวลา จากการกระทำของพวกเรา พากันทำกันนะ ถ้าทำแล้วเป็นศาสนาพระพุทธเจ้าสดๆร้อนๆอยู่ตลอดเวลานะอย่าว่าคือว่าล้าสมัยซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสปิดปิดปิดกลบไว้ลบล้างไว้กิเลสจะได้ออกเหยียบธรรมเหยียบหัวใจเราใช่ไหม มันปกปิดหมดอันใดชื่อว่าเป็นความจริงที่พระเจ้าทุกๆพระองค์สอนไว้กิเลสมันก็เป็นความจริงของมันในทางโกหกมาตั้งแต่โคตรแสงมันเช่นเดียวกับธรรมมันก็มาเหยียบย่ำทำลายมาปิดมาตลอดให้จำมานะกิเลสจะปิดธรรมไปตลอดนะธรรม จะแสดงความจริงไปตลอดเปิดเผยตามความมีอยู่ตัวไปตลอดตลอดกิเลสมันเป็นตัวจำปลอมมันจะปิดมีก็บอกไม่มีเห็นบอกไม่เห็นดีบอกว่าชั่วชั่วบอกว่าดีนี่เรื่องของกิเลสให้จำเอาไว้ทั้งสองอย่างนี้เป็น ข้าศึกศัตรูกันก็ถูกหรือว่าอย่างหนึ่งเป็นประเภทสกปรกกิเลสเป็นประเภทสกปรกธรรมเป็นประเภทที่ชะล้างให้สะอาดนั่น จำเอานะ นี่การปฏิบัติธรรมสดสดร้อนๆศาสนธรรมของพระเจ้าคือตลาดแห่งมรรคผลนิพพาน อากาลิโกอากาลิโกเพราะ คอยรับเหตุการณ์กระทำของเราอยู่ตลอดขอให้ทำไปมากน้อยอากาลิโกจะปรากฏ ทำอากาลิโกมีตลอด ผลมากน้อยจะเกิดขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อย อันนี้การปฏิบัติตัวเอง นี่ชาวพุทธเราไม่ค่อยมีภาวนากัน แม้แต่พระเราก็ไม่ว่าพระองค์ไหนองค์ไหนส่วนมากไม่ค่อยได้สนใจภาวนา ดีไม่ดีในเบื้องต้นเราก็เคยได้ทราบมาจากครูบาอาจารย์ที่ท่านออกปฏิบัติกรรมฐานคือพระแม่ครูอาจารย์มั่นหลวงปู่ฟั่นท่านเลยเคยเล่าให้ฟัง เป็นความที่เขาไม่เคยรู้เคยเห็นเป็น อะไรทำให้สงสัยจนเทศเป็นเสนียดจันไร พวกกรรมฐานกลายเป็นเสนียดจันไรของพระทั้งหลายทั่วไปเพราะเขาไม่เคยทำท่านอาจารย์มั่นก็เคยเล่า ท่านอาจารย์ฟั่นก็เคยเล่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยคือคนไม่เคยภาวนาไม่เคยอยู่ในป่าในเขาเห็นพระป่าเขาเป็นของแปลกไปได้ เห็นผู้ภาวนาเป็นของแปลกไปได้ มันต้องค่อยค่อย ชินกันมาทุกวันทุกวันนี้นะเพราะกรรมฐานมีมากสอนคนให้รู้ตามหลักความเป็นจริงยอมรับมากแล้วมันจะถกเถียงกันไปได้ไงใช่ไหมมันก็ต้องยอมรับกันทำไม่ได้ก็ต้องยอมรับ ยอมรับผู้ทำได้นี่แหละ เรื่องราว เนี่ยที่นี่ภาวนามันไม่ค่อยมีที่นี่ค่อยกระจายออกไปกระจายออกไป ก็ไปพ้นจากสมัยปัจจุบันนี้คือพ่อแม่ของอาจารย์มั่นเราอาจารย์เสาเรากระจายออกไปครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เป็นลูกศิษย์ของท่านแต่กระจายไปทุกภาคทุกภาค นี่แหละที่นี่เรื่องอธิการพระธาตุนี่เราจะเห็นได้ชัดโตเวลาถามจริงๆแล้วมีอยู่แทบทุกแห่งทุกหนนะพระกรรมฐานเราตายแล้วอัฐิกลายเป็นพระธาตุพระธาตุครูบาอาจารย์อะไรเป็นพระธาตุคอยซอกแซกแซกรู้เงียบเงียบมีเงียบเงียบเงียบท่านไม่ได้แสดงออกมา มีเยอะนะ แต่นี่แหละการภาวนา การภาวนาเป็นการซักฟอกจิตใจเมื่อจิตใจบริสุทธิ์เต็มที่แล้วก็ฟอกธาตุฟอกขันธ์ให้บริสุทธิ์ตามส่วนของธาตุขันธ์ซึ่งเป็นส่วนหยาบจนกลายเป็นพระธาตุได้นั่น นี่มีอยู่เยอะนะเวลานี้ ไม่ใช่น้อยๆนะ เราทราบมาเรื่อยๆพระส่วนมากจะเป็นพระนะ อยู่ในป่าในเขาท่านภาวนา ท่านเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นขึ้นมาแล้วรวมยอดก็คือเวลาท่านตายแล้วอัฐิท่านกลายเป็นพระธาตุพระธาตุมีเยอะนะเวลานี้ นี่แหละถ้ามีผู้ปฏิบัติอยู่ ธรรมะก็แสดงผลให้เห็นอยู่ เหมือนที่เราวิ่งตามกิเลสผลของกิเลสก็เห็นอยู่เห็นทั่วหน้ากันไหมหรือว่ามีแต่ดีเรื่อยๆถ้ากิเลสแล้ว เหรอถ้าว่ากิเลสแล้วดีเรื่อยๆแล้วจนจะเป็นจะตายจะร้องหนังถลอกปอกเปิดก็ยังว่าดีดีเรื่อยๆนั่น นั่นจึงว่าให้พากัน ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตน นะ เรื่องพุทธศาสนานี่คือตลาดแห่งมรรคผลนิพพานอากาลิโกสดสดร้อนๆคอยรับของการเป็นผลคอยเป็นผลตลอดจากเหตุ ของผู้ปฏิบัติตลอดเวลาขอให้ทำไปทุกอย่างไม่ว่าประเภทไหนมีผลด้วยกันหมดเหตุปั๊บลงไปผลต้องมา ผลต้องมามาหยาบมาละเอียดต่างกันเท่านั้นเนี่ยมาด้วยกัน เรียกว่าเหตุเป็นแม่บท ของผล พอทำเหตุขึ้นไปผลก็ปรากฏเป็นปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนั้น ให้พากันตั้งใจปฏิบัตินะ นี่เราก็ได้เคยพูดให้ฟังเรื่องการภาวนาถือเป็นของสำคัญมากในวงพุทธศาสนา ครั้งพุทธกาลพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกบริษัททั้งหลายฆราวาสญาติโยมก็หนาแน่นด้วยการภาวนาขั้นต่อมานี้หัวหน้าก็ค่อยล่อยหลอไปล่อยหลอไปลูกน้องก็ล้มเหลวไปแล้วสุดท้ายก็เลยจะไม่มีการภาวนาไม่มีเรื่องนับถือศาสนามันก็มีแต่กิเลสพอกหัวพอกหัวไปที่ไหนจะมีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายอำนาจของกิเลสจะแสดงแต่ความเดือดร้อนวุ่นวาย ความกังวี่กังวลความดีดความดิ้นตลอดทั้งเขาทั้งเราทั่วแดนโลกธาตุโลกจะหาความสงบไม่ได้ เพราะกิเลสมีอยู่หัวใจของสัตว์ ทุกตัวสัตว์ไปยิ่งมาแสดงในตัวบุคคลและแสดงในบุคคลผู้ใหญ่โตที่สำคัญตนว่าใหญ่ว่าใหญ่ว่ามีความรู้ความฉลาดหรือใหญ่ประเทศใหญ่เข้าไปแล้วยิ่งพองตัวขึ้นมาใหญ่ นั่นแหละมันจะแผงฤทธิ์พ่นยาพิษออกมาเผาซึ่งกันและกันให้โลกที่หายได้เพราะอำนาจของกิเลส ที่สำคัญตนว่า ความรู้นี่เหนือโลกว่างั้นเถอะนะ แต่มันไม่เหนือกรรมมาสิไม่เหนือธรรมเลยสิ ทำลงไปอะไรมันก็เป็นไฟเผาเจ้าของ พากันอนาวันนี้ก็พอสมควรละเทศเอาละพอ